วันนั้นน่ะฝันเลยว่าอยากจะขับรถเบนซ์แฟนก็บอกว่าเฮ้ยมึงแบบเพ้อฝันน่ะหัดเจียมตัวซะบ้างเหอะเนี่ยวันนั้นน้ำตาไหลเลยนะ อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเอง ก็เลยลุกขึ้นมาเปิดร้านแซนด์วิชเนื่องจากเราไม่มีทุนเราก็ต้องขายตามริมถนนที่ที่ประจำก็คืออยู่ริมถนน บี ที เอส บางหว้า พอเราขายไปเรื่อยๆก็ขยันมากอยากได้เงินเยอะขึ้นจากตื่นตีห้าแล้วเปลี่ยนเป็นตื่นตีสี่ตื่นตีสามเฮ้ยมันก็ได้เงินแค่ระดับหนึ่งวันไหนฝนตกคือขายไม่ได้เฮ้ยชาวบ้านเขาเล่นอินเทอร์เน็ตกันหมดเลยถ้าเราไปขายบนอินเทอร์เน็ตได้มันน่าจะน่าจะดีน่าจะรวยเลยตั้งใจจะเก็บตังค์เนี่ยไปเรียนเรียนออนไลน์เราก็นั่งรถตู้ไปก็ไปบอกว่าเนี่ยเราจะเราจะรวยละเราจะมียอดขายที่มากขึ้นวันนั้นน่ะฝันเลยว่าอยากจะขับรถเบนซ์อยากจะมีรถสักคันหนึ่งเป็นรถคันแรกใฝ่ฝันอยากจะได้นั่งรถสวยๆแฟนก็บอกว่าเฮ้ยมึงแบบเพ้อฝันน่ะหัดเจียมตัวซะบ้างเหอะแค่มีปัญญาลำพังอยู่รอดอ่ะก็ก็พอแล้วน้ำตาไหลเลยนะทำไมต้องดูถูกเราขนาดนี้อะไรเงี้ยทำไมต้องคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราก็ยังมีเป้าหมายที่ชัดเราก็เลยเริ่มตั้งใจเรียนจริงจังเลยจากเด็กที่ไม่เป็นอะไรเลยจนเรากลายมาเป็นอาจารย์ที่นี่เลยเราสามารถสร้างยอดขายไม่ใช่แค่กับการทำแซนด์วิชละเรามีสินค้า มากมายเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์สองปีเนี่ยสวยทำยอดขายไปเกินหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็ทำกำไรไปมากกว่าสิบล้านเกือบเกือบยี่สิบล้านแล้วรถที่ว่าเป็นรถในฝันเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ขับรถเบนซ์ละแต่ได้ขับรถซุปเปอร์คาร์ก็คือรถปอร์เช่นะคะตัวใหม่ก็คือรุ่นเจ็ดหนึ่งแปด Boxster เฮ้ยคนเราอะอย่าดูถูกตัวเองอะไรก็เกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ถ้ามันมีคนคนหนึ่งทำได้อะเราก็ทำได้บนโลกออนไลน์มันแบบเงินเป็นล้านๆมันซ่อนอยู่อะเป้าหมายวันนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินละสวยมีกำไรเดือนหนึ่งเจ็ดหลักสวยว่ามันก็มากพอที่ให้เราอยู่โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเยอะนะคะอาจจะไม่ได้รวยมากมายแต่ถ้าเราเอาเงินตรงนี้ไปแบ่งคนทั้งโลกเราคงทำไม่ได้แต่อย่างหนึ่งที่เราทำได้คือเราจำวันที่เราลำบากจำวันที่เราเริ่มต้นได้เรามองว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เรามีวันนี้คือความรู้วันนี้เลยตั้งใจอยากจะขึ้นมาเป็นอาจารย์แล้วก็สอนเปิดคลาสให้เขารู้ว่าออนไลน์มันมีโอกาสนะเว้ยมันเป็นแบบที่ที่เป็นไปได้อะมันมีความสุขมากนะในวันที่มีลูกศิษย์เดินมาแล้วก็บอกว่าอาจารย์คะขอบคุณมากวันนี้แบบปลดหนี้ได้แล้วค่ะวันนี้หนูมีกำไรเดือนละสามแสนมีบางคนเดือนละห้าหกแสนแล้วค่ะมันมันสวยว่ามันเป็นความสุขที่มากกว่าเงินแล้วก็อยากให้เขารู้ว่าเฮ้ยอย่าดูถูกตัวเองนะเว้ยสวยทำก่อนเนาะไม่ได้แปลว่าสำเร็จกว่านะถ้าคุณเริ่มตั้งใจวันนี้พัฒนาตัวเองอย่างน้อยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แล้วเลิกมีข้ออ้างไม่ต้องบอกฉันอายุเยอะไปฉันไม่เก่งออนไลน์ฉันไม่มีเวลาตัดทุกข้ออ้างทิ้งอะแล้วลองตั้งใจเรียนรู้พัฒนาอย่างน้อยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะสวยเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะสำเร็จได้เท่ากับหรือมากกว่าที่สวยสำเร็จได้ด้วยซ้ำค่ะเป็นกำลังใจให้